ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการปิดโครงการ และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนโครงการพัฒนาต้นแบบเยาวชนสร้างชาติปีที่ 3 โดยมีนายก้องเกียรติบุญเหลือ นักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ พร้อมด้วยนักเรียนจากสถาบันในจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วม โครงการพัฒนาต้นแบบเยาวชนสร้างชาติ เกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ร่วมกันของนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเพื่อการสร้างชาติ ภายใต้การอำนวยการของศาสตราจารย์ ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ ผู้ก่อตั้งหลักสูตร และประธานสถาบันการสร้างชาติ หลักสูตรนี้เป็นพื้นที่ในการรวมผู้นำจากหลายภาคส่วน ทั้งภาคราชการ เอกชน ประชาสังคม การศึกษาและการเมือง ให้มาร่วมกันเรียนรู้วิเคราะห์ปัญหาของประเทศ และร่วมค้นหาแนวทางการพัฒนาที่มีความยั่งยืน โดยจังหวัดนครสวรรค์ในปีนี้มีเยาวชนระดับมัธยมศึกษาจากหลายสถาบันในจังหวัด รวมทั้งสิ้นกว่า 150 คนเข้าร่วมกิจกรรมอบรม ภายในค่ายอบรม ได้รับการฝึกฝนผ่านหลักคิด คนดี คนเก่ง คนกล้า ผ่านกิจกรรมที่ลงมือทำจริง และเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เพื่อพัฒนาทักษะภาวะผู้นำ และทัศนคติอย่างยั่งยืน เป้าหมายสูงสุดของโครงการ คือการให้เยาวชนได้เติบโตเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ที่มีความรู้ความสามารถและคุณธรรม พร้อมกลับไปเป็นพลังในการพัฒนาโรงเรียนชุมชน และจังหวัดนครสวรรค์ในอนาคต